ค่ำคืนนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคืนที่เงียบ แต่กลับแฝงไปด้วยความเคลื่อนไหวที่น่าจับตามองที่สุดในรอบหลายเดือนที่ผ่านมา ข่าวลือข่าวลึกและสัญญาณจากหลายพื้นที่ในประเทศเริ่มสะท้อนให้เห็นถึงบางสิ่งที่กำลังจะเปลี่ยนไป บางคนเรียกมันว่า ขบวนการเคลื่อนไหวเงียบ ขณะที่บางฝ่ายมองว่ามันคือการเตรียมตัวสำหรับการเปลี่ยนขั้วทางการเมืองครั้งใหญ่ที่จะส่งผลถึงอนาคตของประเทศทั้งระบบ การเคลื่อนไหวนี้ไม่ได้เกิดขึ้นแบบสุ่มหรือบังเอิญ แต่มีการวางแผนอย่างเป็นขั้นตอน และมีสัญญาณเล็กๆที่เริ่มโผล่มาให้เห็นในหลายจังหวัดพร้อมกัน เริ่มจากเสียงลือในแวดวงการเมือง ที่พูดกันเงียบๆว่ามีกลุ่มนักการเมืองจากหลายพรรคกำลังทยอยพบปะพูดคุยกันในพื้นที่ต่างจังหวัดโดยไม่ได้เป็นทางการ มีทั้งอดีตสสเสือ นักการเมืองท้องถิ่นและบุคคลที่เคยมีอิทธิพลในยุคก่อนก่อนกำลังกลับมาเคลื่อนไหวอีกครั้ง หลายคนที่หายไปจากหน้าสื่อมานาน ตอนนี้กลับมาปรากฏตัวในงานสาธารณะ บางคนโพสต์รูปลงโซเชียล บางคนไปปรากฏตัวในพื้นที่เลือกตั้งสำคัญ ราวกับเป็นการส่งสัญญาณบางอย่างให้คนในวงการรับรู้ ในขณะเดียวกันมีรายงานจากหลายพื้นที่ว่ากำลังเกิดการปรับทีมงานภายในพรรคการเมืองบางพรรคอย่างเร่งด่วน มีการเปลี่ยนตัวหัวหน้าทีมในระดับจังหวัด และแต่งตั้งผู้ประสานงานชุดใหม่ในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะภาคเหนือและภาคอีสานที่มีฐานเสียงสำคัญ การเคลื่อนไหวเหล่านี้ทำให้หลายคนเชื่อว่าขั้วอำนาจที่เคยมั่นคงอาจเริ่มสั่นคลอนและบางกลุ่มกำลังเตรียมพลิกเกมเพื่อสร้างแนวร่วมใหม่ สิ่งที่น่าสนใจคือบางส่วนขององค์การเคลื่อนไหวครั้งนี้ไม่ได้ปรากฏในสื่อหลัก แต่จะเห็นผ่านช่องทางออนไลน์เล็กๆ เช่นคลิปไลฟ์สดจากพื้นที่การรวมตัวในชุมชนหรือโพสต์ในกลุ่มการเมืองที่มีผู้ติดตามไม่มาก แต่ข้อมูลภายในกลับบอกว่ามีการนัดหมายและวางแผนอย่างเป็นระบบ มีการส่งสัญญาณถึงการผ่านถ้อยคำที่คนทั่วไปอาจไม่ทันสังเกต เช่นการใช้คำเปรียบเปรยเกี่ยวกับ แสงใหม่ หรือการเปลี่ยนทิศทางของลม ซึ่งในวงการการเมืองไทยมักหมายถึงการเปลี่ยนขั้วหรือปรับแนวร่วมทางอำนาจ อีกประเด็นหนึ่งที่ไม่อาจมองข้าม คือการเคลื่อนไหวของกลุ่มทุนท้องถิ่นและภาคธุรกิจในระดับจังหวัด ที่เริ่มถอนการสนับสนุนจากบางฝ่าย แล้วหันไปจับมือกับกลุ่มการเมืองอีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งมักเกิดขึ้นก่อนการเปลี่ยนแปลงใหญ่ในระดับประเทศเสมอ เพราะกลุ่มทุนเหล่านี้มักมองเห็นทิศทางก่อนคนทั่วไป การเปลี่ยนการสนับสนุนจึงอาจเป็นสัญญาณเริ่มต้นขององค์การปรับขั้วจริงๆ นักวิเคราะห์บางคนมองว่าการเปลี่ยนขั้วในครั้งนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของพรรคการเมืองหรือกลุ่มนักการเมืองเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงกระแสความไม่พอใจในระดับประชาชนที่เริ่มก่อตัวขึ้นจากปัญหาเศรษฐกิจ ปากท้องและนโยบายที่ไม่ตอบโจทย์โดยเฉพาะในพื้นที่ที่เคยเป็นฐานเสียงสำคัญของรัฐบาลปัจจุบัน หลายชุมชนเริ่มรู้สึกว่าความหวังที่เคยมีเมื่อหลายปีก่อนเริ่มจางลง ความเงียบจึงกลายเป็นเสียงสะท้อนที่ดังขึ้นเรื่อยๆ และการเคลื่อนไหวที่ดูเหมือนเงียบในตอนนี้ อาจกลายเป็นแรงระเบิดที่ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนขั้วอย่างฉับพลันในอนาคตอันใกล้ ในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมายังมีรายงานว่าผู้นำระดับภูมิภาคบางคนเริ่มเดินสายพบปะกับอดีตผู้มีอิทธิพลทางการเมืองในยุคก่อน ทั้งในภาคใต้และภาคตะวันออกซึ่งเป็นพื้นที่ที่มักถูกใช้เป็นจุดเริ่มต้นขององค์การรวมพลังก่อนการเปลี่ยนขั้วเสมอ การเจรจาเหล่านี้ไม่มีการแถลงข่าว ไม่มีภาพร่วมแต่กลับมีหลักฐานเป็นภาพหลุดบางส่วนในโซเชียลที่ถูกกลบไปอย่างรวดเร็ว ซึ่งยิ่งตอกย้ำความสงสัยว่ามีบางอย่างกำลังเกิดขึ้นจริง ถ้าสังเกตดีๆ จะพบว่าข่าวการปรับตำแหน่งหรือการลาออกของนักการเมืองบางคนในช่วงนี้เกิดขึ้นที่ผิดปกติ หลายคนออกมาให้เหตุผลว่า อยากพักงาน หรืออยากกลับไปดูแลพื้นที่ แต่ในเบื้องหลังนั้นกลับมีการพูดถึงการย้ายฝั่งเพื่อเตรียมเข้าสู่ขั้วใหม่ที่กำลังจะถูกจัดตั้งขึ้น นักข่าวการเมืองบางรายบอกตรงๆว่า นี่คือช่วงเวลาขององค์การต่อรองและการเลือกข้าง ใครอยู่ข้างผิดอาจตกขบวนในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า ในทางกลับกันฝ่ายรัฐบาลเองก็ไม่ได้นิ่งเฉยมีการออกมาตรการหลายอย่างเพื่อตรึงกระแส โดยเฉพาะการเร่งผลักดันนโยบายเศรษฐกิจที่กระทบโดยตรงต่อประชาชน เช่นการลดภาษีบางรายการการเพิ่มเงินช่วยเหลือและการลงพื้นที่อย่างต่อเนื่องของผู้นำรัฐบาล สิ่งเหล่านี้ถูกมองว่าเป็นการส่งสัญญาณ ยึดพื้นที่ทางใจของประชาชน เพื่อป้องกันการเปลี่ยนขั้วที่อาจเกิดขึ้นแบบฉับพลัน แต่เมื่อมองให้ลึกลงไปจะเห็นว่าการเคลื่อนไหวเงียบที่เกิดขึ้นนั้นไม่ได้มีแค่กลุ่มนักการเมือง แต่ยังรวมถึงกลุ่มคนรุ่นใหม่ในหลายพื้นที่ที่เริ่มจัดกิจกรรมเล็กๆ เพื่อแสดงออกทางความคิดอย่างเปิดเผยมากขึ้น บางกลุ่มใช้ศิลปะเพลงหรือคอนเทนต์ออนไลน์ในการสื่อสารถึงความไม่พอใจต่อระบบเดิมๆ ซึ่งแม้จะดูเป็นเรื่องเล็กแต่ถ้าแนวโน้มนี้ขยายตัวไปเรื่อยๆ ก็อาจกลายเป็นแรงกระเพื่อมขนาดใหญ่ในอนาคตอันไกล ในโลกออนไลน์ขบวนการเคลื่อนไหวเงียบนี้ดูจะชัดเจนกว่าบนพื้นดิน มีหลายบัญชีใหม่ที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อเผยแพร่ข้อมูล วิเคราะห์ข่าวและตั้งคำถามต่อฝ่ายอำนาจแบบตรงไปตรงมา สิ่งที่น่าสังเกตคือบัญชีเหล่านี้จำนวนมากมีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วภายในเวลาไม่กี่วัน ราวกับว่าผู้คนกำลังมองหาช่องทางใหม่ในการรับข้อมูลที่แตกต่างจากสื่อหลัก การเคลื่อนไหวในโลกดิจิทัลจึงกลายเป็นแนวหน้าอีกสนามหนึ่งขององค์การเปลี่ยนขั้วในยุคปัจจุบัน นักวิชาการด้านการเมืองบางคนถึงกับใช้คำว่า คลื่นใต้น้ำ เพื่ออธิบายปรากฏการณ์นี้เพราะแม้มันจะไม่ปรากฏชัดบนผิวน้ำ แต่พลังที่ก่อตัวอยู่ข้างใต้กลับรุนแรงและอาจพลิกสถานการณ์ได้ทุกเมื่อ เหมือนกับช่วงก่อนการเลือกตั้งใหญ่ที่ผ่านมา ที่หลายฝ่ายประเมินผิดจนเกิดผลลัพธ์ที่ไม่มีใครคาดคิด นอกจากนี้ยังมีข้อมูลจากแหล่งข่าวภายในบางหน่วยงานที่ระบุว่า มีกลุ่มอำนาจบางส่วนกำลังเตรียมจัดตั้งแนวร่วมใหม่ โดยใช้กลยุทธ์ สามขา คือการดึงนักการเมืองเก่ากลุ่มทุนและผู้นำชุมชนมารวมกันเพื่อสร้างฐานอำนาจที่ยืดหยุ่นและไม่ผูกติดกับพรรคใดพรรคหนึ่งโดยตรง แนวคิดนี้คล้ายกับการเตรียมตั้งรัฐบาลเฉพาะกิจในบางสถานการณ์ ซึ่งทำให้หลายฝ่ายเริ่มจับตาอย่างใกล้ชิด ในวงการข่าวยังมีอีกหนึ่งประเด็นที่ถูกพูดถึงมาก คือการเคลื่อนไหวของเจ้าหน้าที่บางกลุ่มในหน่วยงานสำคัญ ที่ดูเหมือนจะเริ่มวางตัวเป็นกลางมากขึ้น หรือบางส่วนก็เลือกจะถอยออกห่าง จากฝ่ายการเมืองที่เคยหนุนหลังอยู่ก่อนหน้า นี่อาจเป็นอีกหนึ่งสัญญาณว่ากระแสการเปลี่ยนขั้วกำลังคืบคลานเข้ามาอย่างเงียบๆและมีคนในระบบที่รับรู้แล้วว่า อะไรบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นแน่นอน แม้ตอนนี้ยังไม่มีใครกล้าพูดออกมาตรงมาตรงว่าจะเกิดการเปลี่ยนขั้วเมื่อไหร่ หรือใครจะเป็นแกนนำในการขับเคลื่อน แต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือบรรยากาศทางการเมืองกำลังเปลี่ยนไปจากเมื่อไม่กี่เดือนก่อนอย่างเห็นได้ชัด ความเชื่อมั่นในผู้นำเดิมลดลงเสียงเรียกร้องให้เกิดความโปร่งใสเพิ่มขึ้น และพลังของโลกออนไลน์กำลังกลายเป็นตัวเร่งสำคัญที่ทำให้ทุกฝ่ายต้องขยับ หลายคนบอกว่าประวัติศาสตร์ทางการเมืองไทยมักจะซ้ำรอย เหตุการณ์แบบนี้เคยเกิดขึ้นหลายครั้ง และทุกครั้งที่มีความเงียบผิดปกติ มักจะตามมาด้วยการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนรัฐบาลการยุบสภาหรือแม้แต่การเลือกตั้งใหม่แบบฉับพลัน บางคนจึงมองว่าช่วงปลายปีนี้ถึงต้นปีหน้า อาจเป็นจุดเปลี่ยนอีกครั้งที่เราทุกคนต้องจับตา แต่คำถามที่สำคัญคือการเปลี่ยนขั้วที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้ จะนำไปสู่สิ่งที่ดีกว่าหรือไม่ เพราะประวัติศาสตร์การเมืองไทยสอนเราว่า การเปลี่ยนขั้วไม่ได้หมายความว่าระบบจะดีขึ้นเสมอไป หากแนวคิดและโครงสร้างอำนาจยังคงเดิม การเปลี่ยนเพียงชื่อหรือกลุ่มผู้นำอาจไม่ได้แก้ปัญหาที่แท้จริงของประเทศ ดังนั้นสิ่งที่ประชาชนต้องทำในตอนนี้ คือการติดตามอย่างมีสติและอย่าให้ความวุ่นวายของข่าวลือทำให้หลงทางจากสาระสำคัญ สุดท้ายนี้การเคลื่อนไหวเงียบที่เกิดขึ้นในค่ำคืนนี้ อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของคลื่นลูกใหญ่ที่กำลังจะมาถึง ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า แต่สิ่งที่เราทุกคนรู้คือประเทศกำลังเข้าสู่ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่ออีกครั้ง และทุกสัญญาณที่ปรากฏในตอนนี้กำลังบอกว่า การเปลี่ยนขั้วไม่ได้เป็นเพียงข่าวลืออีกต่อไป แต่คือกระบวนการที่เริ่มเดินหน้าแล้วอย่างจริงจัง เงียบแต่หนักแน่นและพร้อมจะเผยตัวเมื่อถึงเวลา ในขณะที่หลายฝ่ายกำลังจับตาความเคลื่อนไหวของนักการเมืองระดับประเทศ ก็มีอีกหลายสัญญาณจากระดับท้องถิ่นที่เริ่มสะท้อนให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงที่กำลังคืบคลานเข้ามาอย่างช้าๆ ผู้ใหญ่บ้านกำนันนายกอบต.และสมาชิกสภาท้องถิ่นหลายคนเริ่มมีท่าทีลังเลกับการสนับสนุนฝ่ายเดิม บางคนเริ่มหันไปพูดคุยกับตัวแทนจากพรรคใหม่ หรือกลุ่มที่ยังไม่เปิดตัวอย่างเป็นทางการ การพูดคุยเหล่านี้แม้ดูเหมือนเรื่องเล็ก แต่ในทางการเมืองระดับพื้นที่มันคือจุดเริ่มต้นขององค์การปรับแนวร่วมที่สามารถพลิกผลการเลือกตั้งได้ในอนาคต สิ่งที่น่าสนใจคือการเคลื่อนไหวแบบเงียบนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของอำนาจหรือผลประโยชน์เท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงอารมณ์ของประชาชน ที่กำลังเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนจากที่เคยนิ่งเฉยกลับเริ่มตั้งคำถามและกล้าแสดงความเห็นมากขึ้น ทั้งในวงสนทนาในหมู่บ้านร้านกาแฟไปจนถึงโซเชียลมีเดียความไม่พอใจที่สะสมมานานต่อปัญหาค่าครองชีพ การจ้างงานและความเหลื่อมล้ำกำลังกลายเป็นเชื้อไฟสำคัญที่ทำให้ประชาชนบางกลุ่มเริ่มมองหาความหวังใหม่ และความหวังใหม่นั้นอาจมาพร้อมกับการเปลี่ยนขั้วที่กำลังจะเกิดขึ้น ถ้ามองในเชิงกลยุทธ์การเคลื่อนไหวในลักษณะนี้ถือว่าเป็นการสร้างแรงสั่นสะเทือนจากฐานล่าง ขึ้นไปยัง ระดับบน ซึ่งแตกต่างจากการเปลี่ยนขั้วในอดีตที่มักเริ่มจากข้อตกลงของผู้นำระดับสูงก่อนแล้วค่อยสั่งการลงมา แต่ครั้งนี้กระแสกำลังไหลย้อนขึ้น คือมาจากเสียงของประชาชนที่เริ่มไม่พอใจ แล้วส่งผลให้ผู้นำในพื้นที่ต้องปรับตัวเพื่ออยู่รอดทางการเมือง หากปรากฏการณ์นี้ขยายไปทั่วประเทศ มันจะไม่ใช่แค่การเปลี่ยนแปลงชั่วคราว แต่จะเป็นการปฏิรูปทางอารมณ์ของสังคมการเมืองไทยครั้งใหญ่ ขณะเดียวกันในฝั่งของพรรคการเมืองใหญ่ๆ ก็เริ่มมีความเคลื่อนไหวภายในที่เข้มข้นยิ่งขึ้น บางพรรคมีการเรียกประชุมลับแบบไม่เป็นทางการ มีการประเมินคะแนนนิยมและสำรวจความคิดเห็นของประชาชนอย่างต่อเนื่อง เพราะรู้ดีว่าหากสถานการณ์เปลี่ยนจริง ใครที่ช้าเพียงก้าวเดียวอาจสูญเสียฐานเสียงไปอย่างถาวร มีข่าวลือว่าบางพรรคกำลังเตรียมเปิดตัว แนวร่วมใหม่ที่อาจรวมคนจากหลายขั้วเข้าด้วยกัน โดยไม่สนว่าเคยเป็นศัตรูทางการเมืองมาก่อน เพราะในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของอำนาจ ไม่มีมิตรแท้หรือศัตรูถาวรมีเพียงผลประโยชน์และอนาคตร่วมเท่านั้น สิ่งที่ประชาชนกำลังเห็นในตอนนี้ จึงเป็นเพียง ยอดภูเขาน้ำแข็ง ของสิ่งที่เกิดขึ้นจริงเบื้องหลัง การนัดพบการพูดคุยการต่อรองตำแหน่งหรือแม้แต่การรับประกันผลประโยชน์ล้วนเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแบบเงียบๆในห้องประชุมปิดลับไม่มีใครออกมาเปิดเผยแต่ทุกอย่างจะปรากฏเมื่อถึงเวลาเหมาะสม เหมือนที่เคยเกิดขึ้นหลายครั้งในประวัติศาสตร์การเมืองไทย ที่จู่ๆวันหนึ่งเราตื่นเช้ามาพบว่ารัฐบาลเปลี่ยน ฝ่ายที่เคยร่วมงานกันกลายเป็นศัตรู และฝ่ายตรงข้ามกลับมาจับมือกันอย่างไม่น่าเชื่อ กระแสข่าวจากต่างประเทศเองก็เริ่มให้ความสนใจกับสถานการณ์ในประเทศไทยมากขึ้น โดยเฉพาะสื่อในภูมิภาคเอเชียที่รายงานว่าประเทศไทยกำลังเข้าสู่ช่วงเปลี่ยนผ่านของโครงสร้างทางการเมืองและเศรษฐกิจที่สำคัญ หลายประเทศจับตาว่าใครจะขึ้นมามีบทบาทใหม่ เพราะไทยถือเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญของภูมิภาคอาเซียน ทั้งในแง่เศรษฐกิจการลงทุนและความมั่นคงทางภูมิรัฐศาสตร์ การเปลี่ยนขั้วทางอำนาจภายในจึงไม่ได้กระทบแค่คนไทย แต่ยังส่งผลต่อการจัดสมดุลอำนาจในระดับภูมิภาคด้วย ในโลกออนไลน์เสียงของประชาชนเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ มีการแชร์บทวิเคราะห์ข้อมูลภายในและคลิปเสียงที่อ้างว่าเป็นของนักการเมืองหรือผู้มีอิทธิพลระดับสูง ซึ่งแม้จะยังไม่มีการยืนยันความถูกต้อง แต่ก็เพียงพอที่จะสร้างแรงสั่นสะเทือนให้ผู้มีอำนาจต้องออกมาแถลงแก้ข่าว การที่ผู้คนเริ่มกล้าพูดกล้าวิเคราะห์และกล้าตั้งคำถามแสดงให้เห็นว่าความกลัวที่เคยปกคลุมสังคมเริ่มจางลง นี่คืออีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ทำให้ขบวนการเคลื่อนไหวเงียบมีพลังมากกว่าที่คิด เมื่อทุกอย่างเริ่มเดินไปพร้อมกัน ทั้งในระดับประชาชนนักการเมืองและกลุ่มทุนจึงหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะเกิด แรงกดดันจากทุกทิศทาง ต่อระบบเดิมที่ไม่ตอบโจทย์หลายฝ่ายมองว่าช่วงปลายปีนี้อาจเป็นช่วงเวลาขององค์การตัดสินใจสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นการปรับคณะรัฐมนตรี การยุบสภาหรือแม้แต่การเลือกตั้งใหม่ที่อาจมาถึงเร็วกว่าที่หลายคนคาด การเปลี่ยนขั้วจึงไม่ได้เป็นแค่ข่าวลือ แต่เริ่มมีรูปร่างและแนวทางที่จับต้องได้